เกี่ยวกับการจัดงานในวันนี้ค่ะ ของเฉลิมไทยอวอร์ด
ครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับ แล้วก็ เอ่อผมผมเวลาผมเห็น ชุมชนกลุ่มหรือกลุ่มคนอะไรที่ที่พยายามทำสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันเห็นที่ไรแล้วมันจะน้ำตาไหลทุกที เพราะว่า เวลาผมเห็นคนที่เขาเหมือนกับมี culture เป็นของตัวเอง มี subculture ของตัวเอง แล้วก็มีโลกของตัวเองอยู่ แล้วก็ ทำให้มันทำให้มันจริงจังขึ้นมาเนี่ยผมจะชอบมาก คือหมายความว่าโลกมันก็จะไม่ได้มีแต่สุขุมวิทสีลมหรือโลกก็ไม่ได้มีแต่ เอ่อเรื่องที่เราเห็นทั่วๆไปอ่ะ แต่ว่ามันมีคนที่ซ่อนตัวอยู่ใน มุมต่างๆ แล้วก็รักในสิ่งเดียวกันแล้วก็ทำมันออกมาอะไรเงี้ยผมจะชอบมาก
แบบนี้หรือเปล่าคะ แนวคิดแบบนี้หรือเปล่าคะ ที่ทำให้ เอ่อ ภาพยนตร์กอดถึงประสบความสำเร็จด้วย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันฮะก็ก็ เอ่อแต่ผมผมมักจะทำหนังด้วยด้วยด้วยแนวคิดอย่างนี้เสมอเหมือนกันนะตั้งแต่ตอนสยิวเรื่องของคนกลุ่มคนที่ทำหนังสือโป๊หรือเฉิมที่ก็คือคนที่ชอบฟังวิทยุ เอ เอ็ม อ่ะซึ่งซึ่งผมรู้ว่าเฮ้ยมันมีตัวตนอยู่ แล้วก็อยู่ตามมุมต่างๆของกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่า ไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันทำให้ให้ให้การที่มนุษย์แต่ละคน รักในสิ่งที่ทำเนี่ยมันสำคัญมากเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ แล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจคะ ที่ทำให้ เอ่อ ต่อยอดในวิธีการคิด หรือว่าการถ่ายทอดของภาพยนตร์เรื่อง
อืม
ๆ หนึ่งเนี่ยออกมาได้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองมากๆอะฮะคือส่วนใหญ่ผมเขียน บทแต่ละเรื่องโดยเฉพาะหนังตัวเองเนี่ยมักจะเป็นเรื่องที่ผมกำลังหมกมุ่นอยู่แล้วก็ แล้วก็เหมือนจะหาคำตอบกับมันนะฮะเพื่อจะบำบัดตัวเองอะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนบทมันก็เหมือนกับการ นั่งสมาธิไกลๆอะ <laughs> เหมือนธรรมะมากแต่ว่าจริงๆแล้วมันแบบมันเป็นการเป็นการนั่งสมาธิด้วยกิเลสอืมเวลาเขียนบทแล้วก็แล้วเราก็ค้นพบอะไรบางอย่างที่มันไหลออกมาจากหัวเยอะๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันบางทีมันก็เป็น คำตอบให้กับชีวิตอะดังนั้นสังเกตดูถ้าเป็นหนังของผมเองเนี่ยส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยได้เอาใจ <laughs> ใครสักเท่าไหร่อะแต่ว่าทำแล้วก็แล้วมันมันก็เลยเกิดเป็นโลกเฉพาะของเราขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วพี่มองว่าภาพยนตร์ในทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ในสายตาของพี่
ก็ตอนนี้ถ้าเอาเรื่องของธุรกิจนะฮะเรื่องการตลาดและวงการทั่วโลกกำลังน่ากลัวอยู่แย่อยู่เหมือนกัน เอ่อแต่ว่า ในมุมเล็กๆเราก็ยังเห็นคนที่แบบ ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อแบบอย่างแข็งแรงแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาในรูปแบบของหนังเพื่อการค้ามากเท่าไหร่อะไรเงี้ย ไอ้แบบนี้เห็นแล้วชื่นใจแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออมันต้องมันยังต้องแบบ support กันไปเรื่อยๆ ใครที่พอมีกำลังในส่วนไหนแล้วแล้วก็ support คนที่มาใหม่เรื่อยๆหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบมันไม่ตายแล้วก็แข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วอย่างงี้ในฐานะของผู้กำกับเอง อยากจะฝากอะไรถึงเกี่ยวกับ เอ่อ การแสดงของนักแสดงในทุกวันนี้ หรือว่า เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องในวงการนี้ยังไงบ้าง
อืม เอาเอาเรื่องไหนดีล่ะเรื่องในวงการกับเรื่องนักแสดงเอาวงในก่อน
อา ในวงการก่อนแล้วกัน
เออ ก็จริงๆถ้าเรื่องในวงการมีอย่างเดียวที่อยากจะฝากมากเลยแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็น solution ที่ที่ที่ถูกที่สุดอะเพราะว่าจะโวยวายเรื่องอื่นเนี่ยลำบากแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ต้องการก็คืออยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ
อืม
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ย อยากให้เขามอง เรื่องของภาพยนตร์ใหม่อะไม่ใช่มันมันไม่ใช่แค่มหรสพบันเทิงอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็น อย่างที่เขาเคยพูดนะภาพยนตร์ยังให้เกิดปัญญาแล้วก็ในประเทศที่เจริญแล้วเขาก็มองภาพยนตร์เป็นหมายเหตุวัฒนธรรมทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังวัยรุ่นหนังสกอยหนังอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆมันก็เป็นหมายเหตุวัฒนธรรมมันจะบอกได้เลยว่าแบบในพศหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ดังนั้นก็เลยอยากจะให้แบบรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนเพราะว่ามันสุดท้ายมันเป็นมรดกของคนไทยอ่ะมันยืนยาวกว่าชีวิตเราอีกดังนั้นเวลาผมทำหนังมันก็ทำด้วยความรู้สึกนี้เสมออ่ะจะแบบ box office ก็แบบก็สนแต่ว่าสนทีหลังอ่ะก็ยังไงก็ต้องก็ต้องแบบ อยากให้มันอยู่ยาวๆอะไรแบบนี้ฮะอืมเราตายไปมันก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแบบก็อยากจะให้รัฐบาลสนใจด้วยสนใจในที่นี้มีมีหลายรูปแบบที่เขาจะต้องเข้ามาจัดการมากเลยเช่นอย่างแรกคือหอเก็บภาพยนตร์ที่ตอนนี้กำลังแย่อยู่ แล้วก็ฝากเลยว่าแบบใครใครมีตังก็ช่วยกันบริจาคเลยฮะสร้างหอภาพยนตร์เพราะว่าตอนนี้ฟิล์มมันกำลังเน่าอยู่ทุกวันนะฮะฟิล์มฟิล์มภาพยนตร์เก่าๆมันตายแบบวันต่อวันเลยตามที่คุณอาโดมสุขวงศ์เขาพูดไว้แล้วก็ถ้ามีเรื่องโควต้าหรือว่าเรื่องภาษี แบบ การทำให้จำนวนรอบโรงหรืออะไรอย่างเงี้ยในในโรงหนังเนี่ยมันมันไม่ต้องต้องไปเทกับโรงกับกับรอบของหนังต่างประเทศมากเกินไปอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่า
ค่ะ
มันพิสูจน์มาหลายหนแล้วว่าคนไทยยังชอบดูหนังไทยอยู่
อืมค่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วขอให้ฝากเอ่อเกี่ยวกับเรื่องหนังไทยกับเยาวชนนิดนึง
อะไรนะ <laughs> ยังไงนะหนังไทยกับ
เอ่อหนังไทยอะค่ะกับเยาวชน
อ๋อกับเยาวชนเหรอ เอ่อผมเข้าใจว่า สำหรับในวงกว้างนะเยาวชนเมืองไทยเนี่ยไม่ได้แคร์มันมากเท่าไหร่ เอ่อแล้วก็ไม่ได้แคร์การเสพภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์อีกต่อไปแล้วอ่ะ โอ้เดี๋ยวนี้มันมีเว็บโหลดบิตโหลดอะไรกันกระจายเลยแล้วก็แล้วก็ บางคนก็ใจร้อนมากอยากดูหนังทั้งๆที่มันเป็นยังเป็นซูมอยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มีอะไรเลยก็อยากจะให้ อยากจะให้ ฝากกับเยาวชนว่าหนังมันต้องดูในโรงฮะอันนี้ต้องปลูกฝังกันไปเลยคือเวลาดูในโรงแล้วแล้วคุณจะพบ magic moment ที่แบบคุณหาไม่ได้จากการดูที่บ้านหรือจากการดูหนังซูมอะฮะ มันอาจจะถูกกว่าแต่ว่าไอ้ magic moment นี่มันเป็นช่วงเวลาแบบซื้อหาไม่ได้ฮะเมื่อคุณได้เจอสิ่งนั้นแล้วคุณจะเข้าใจว่าแบบว่า เออหนังมันต้องดูในโรงจริงๆด้วย
ต้องเข้าไปสัมผัสเอง
ใช่ใช่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ